ตรงไหนมีที่น่าเที่ยวนะคะ แล้วก็อากาศดีแล้วเนี่ยคอมเมนต์มาบอกเราได้ค่ะ
ใช่แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจหลายเรื่องนะครับทั้งเรื่องของยาเสพติดแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวมาให้ติดตามกันนะครับแต่ว่าข่าวแรกวันนี้ครับพาไปดูกิจกรรมที่หลายจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือนะครับจัดพิธีวางพวงมาลาและกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปี 2567 ครับ
นายศิวะธมิกานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาและถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปี 2567 ที่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยโดยมีผู้บังคับบัญชาลูกเสือเนตรนารีและลูกเสือจากสถานศึกษาและหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมพิธี ที่โรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารนายบรรจงขุนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานพิธีวางพวงมาลาถวายราชสดุดีและถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปี 2567 หรือวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยโดยมีนายธวัชชัยยวงคำรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต1พร้อมด้วยผู้บริหารคณะกรรมการบริหารลูกเสือจังหวัดน่านผู้บังคับบัญชาลูกเสือและลูกเสือเนตรนารีจากหน่วยงานต่างๆในจังหวัดน่านเข้าร่วมในพิธีโดยลูกเสือเนตรนารีจะร่วมกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรมด้วยการประกอบพิธีถวายพวงมาลาถวายราชสดุดีและแต่งเครื่องแบบลูกเสือเนตรนารีพร้อมออกบำเพ็ญประโยชน์ตามสถานที่ต่างๆทั่วราชอาณาจักรเพื่อปลูกฝังเยาวชนให้มีความสามัคคีมานะอดทนเสียสละเพื่อส่วนรวมและเป็นผู้ช่วยรบได้ในยามคับขัน นายรัฐพล นราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสักการะสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวณโรงเรียนพะเยาพิทยาคมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยมีนายสุภชัยเตชะหงษาผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพะเยานายทัพกรสุวัชรานนท์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพะเยานายศิวัฒน์ภูปินปลัดจังหวัดพะเยาหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาคณะครูและนักเรียนเข้าร่วมในพิธี ที่ค่ายลูกเสือจังหวัดลำปางนายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานพิธีวางพวงมาลาถวายราชสดุดีและถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าหรือวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยโดยมีคณะผู้บริหารคณะกรรมการบริหารลูกเสือจังหวัดลำปางผู้บังคับบัญชาลูกเสือและลูกเสือเนตรนารีจากหน่วยงานต่างๆในจังหวัดลำปางเข้าร่วมในพิธี ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนอนุบาลแม่ฮ่องสอนอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายชูชีพพงษ์ชัยผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนในฐานะผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานในพิธีวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าโดยมีผู้บังคับบัญชาลูกเสือกองลูกเสือเนตรนารีจากโรงเรียนอนุบาลแม่ฮ่องสอนโรงเรียนฮ่องสอนศึกษาโรงเรียนเทศบาล3โรงเรียนอบจ.บ้านจองคำโรงเรียนราชประชานุเคราะห์59โรงเรียนอนุบาลบรรณวิทย์ร่วมประกอบพิธีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6ซึ่งพระองค์นั้นได้เป็นผู้ให้พระราชทานกำเนิดกิจการลูกเสือไทย ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ GMS จังหวัดเชียงรายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนายประเสริฐจิตพลีชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะและถวายราชสดุดีเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัววันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าโดยมีนายประสงค์ล่าอ่อนนายนรศักดิ์สุขสมบูรณ์นายราชันมีน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายข้าราชการอัยการศาลทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการภาคเอกชนและประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมประกอบพิธีเพื่อร่วมการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ทั้งนี้วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าตรงกับวันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ซึ่งพระองค์นั้นได้เป็นผู้ให้พระราชทานกำเนิดกิจการลูกเสือไทยขึ้นซึ่งพระราชกรณียกิจที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงริเริ่มและพัฒนาไว้ล้วนแต่เป็นรากฐานที่สำคัญซึ่งนำไปสู่ความเจริญของประเทศ ที่อุทยานแห่งชาติลิลิตพระลออำเภอ2จังหวัดแพร่นายชัยสิทธิ์ชัยสิทธิ์ผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นำจิตอาสาพระราชทานจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว 25 พฤศจิกายน 2567 เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในโอกาสวันสำคัญของชาติไทยและร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพร้อมทั้งจะปฏิบัติตนเป็นคนดีเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรวมร่วมกันเก็บขยะมูลฝอยตัดหญ้าทำความสะอาดปลูกต้นไม้และล้างถนนเพื่อพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ในพื้นที่สาธารณะให้เกิดความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นการปลุกจิตสำนึกคนไทยให้รู้จักสามัคคีมีจิตสำนึกสาธารณะมีความเอื้อเฟื้อรู้จักแบ่งปันและสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงพระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจด้วยทรงมุ่งมั่นหวังให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่ามีความสมัครสมานสามัคคีร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน